สรุปผลการปฏิบัติงาน กศน.อำเภอบึงสามัคคี ประจำเดือนกันยายน 2563 วันที่ 2 กันยายน 2563 นางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมครูและบุคลากร เข้าร่วมอบรมพัฒนาครู เพื่อพัฒนางานในหน้าที่ครูและหน้าที่อื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้มีการเผยแพร่ผลการวิจัยในรูปแบบและวิธีการดำเนินงานอย่างหลากหลาย ณ กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี วันที่ 8 กันยายน 2563 กศน.อำเภอบึงสามัคคี จัดกิจกรรมโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ ประจำปี 2563 นำโดยนางสาวพันธิพา ประวาสุข ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบึงสามัคคี พร้อมบุคลากร นักศึกษา ร่วมกับภาคีเครือข่าย หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการการศึกษา เข้าร่วมงาน ในช่วงเช้ามีพิธีสงฆ์ทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคล เวลา 10 นาฬิกา พิธีโครงการวันที่ระลึกสากลแห่งการรู้หนังสือ อ่านสารนายกรัฐมนตรี พร้อมกับมอบวุฒิบัตรให้กับเครือข่ายดีเด่นในด้านต่างๆ และภายในงานยังมีกิจกรรมอีกมากมาย เช่น การประกวดร้องเพลง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน รถโมบายเคลื่อนที่จากสำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร เพื่อให้ตระหนักถึงความสำคัญของการรู้หนังสือ วันที่ 23 กันยายน 2563 ประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ครูอาสาสมัคร ครู กศน.ตำบล ครั้งที่ 2 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน 2563 ณ กศน.อำเภอขาณุวรลักษบุรี โดยมีนางสาวพันธิพา ประวาสุข ประธานกรรมการ นางสาวภัคชาดา ผู้สุวรรณ กรรมการ นางสาวหยาดพิรุณ สุปัญญา กรรมการและเลขานุการ เพื่อประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่ คพล.กำหนด และหลักเกณฑ์วิธีการการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการ ลงวันที่ 5 กรกฎาคม 2554